สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ชมช่องพัดสอนชาแนลจะพาทุกท่านมาทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่ สูตรนี้ไม่ขมค่ะ วิตามินซีอยู่ครบด้วยค่ะ วิธีทำก็ไม่ยาก เราไปเก็บมะนาวโห่กันเลยค่ะ เราจะเก็บมะนาวโห่ทั้งผลสุกและผลดิบไปค่ะ แม่ชมจะใช้ผลสุก สองร้อย กรัม และใช้ผลดิบ สามร้อย กรัมค่ะ เป็น ห้าร้อย กรัมค่ะ ขั้นตอนนี้แม่ชมได้นำมะนาวโห่ที่ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว มาแช่น้ำเกลือไว้ค่ะ จะแช่ไว้ครึ่งชั่วโมง ใช้เกลือสองช้อนค่ะ หลังจากแช่ไว้ครบแล้ว เดี๋ยวแม่ชมจะนำไปล้างทำความสะอาดอีกรอบค่ะ แช่น้ำเกลือไว้ครบเวลาแล้ว ก็นำมาล้างทำความสะอาดค่ะ หลังจากล้างทำความสะอาดมะนาวโห่รอบนี้แล้ว พักไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนนะคะ จากนั้นนำหม้อมาตั้งไฟเราจะต้มน้ำใบเตยกันค่ะ ใส่น้ำเปล่าหนึ่งลิตร และใบเตยที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วค่ะ สองถึงสาม ใบ ปิดฝาแล้วก็ตั้งไฟไปประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ นำมะนาวโห่ใส่ถุงพลาสติกแบบนี้ค่ะ ใช้ถุงแกงบ้านๆเราได้เลยค่ะ จากนั้นนำไม้ค่อยๆทุบค่ะ ทุบทีละลูกสองลูก ทุบให้แตกทุกลูกเลยนะคะ ทุบไปเรื่อยๆ กะว่าแตกพอประมาณก็ใช้ได้แล้วค่ะ ทุบทั้งลูกสุกและลูกดิบเลยนะคะ ลูกดิบก็ทุบพอประมาณนะคะ ถ้าแตกเยอะเดี๋ยวยางเขาจะออกมาเยอะค่ะ ทุบเสร็จแล้วนำมาเทใส่ภาชนะได้เลยค่ะ เทรวมกันไปเลยค่ะ ทั้งลูกสุกและก็ลูกดิบ มาดูน้ำใบเตยของเราหน่อยค่ะ โอเคค่ะ เดือดได้ที่แล้ว กลิ่นใบเตยก็หอมแล้วค่ะ ปิดไฟแล้วก็ตั้งไว้ให้อุ่นๆค่ะ ต่อมาเป็นขั้นตอนปรุงส่วนผสมกันค่ะ ใส่เกลือ ครึ่งช้อนชา และน้ำตาลทรายแดงทั้งหมดสองช้อนค่ะ ใครไม่มีน้ำตาลทรายแดง ใช้น้ำตาลทรายขาวได้นะคะ ใส่ลงไปทั้งหมดสองช้อนค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรเพื่อสุขภาพ เราจะไม่ใส่หวานมากค่ะ จากนั้นนำน้ำต้มใบเตยที่เราได้ต้มไว้ และยังอุ่นๆอยู่ลงมาเทได้เลยค่ะ ใช้ช้อนคนให้น้ำตาลกับเกลือละลายค่ะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จากนั้นนำฝามาปิดไว้ค่ะ หมักทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ค่ะ เราก็หมักครบแล้วนะคะ ยี่สิบ นาที ก็มาเปิดฝาดูค่ะ น้ำที่เราหมักไว้ก็จะออกสีแดงและเลือค่ะ สีสวยน่าทานเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นเราก็นำมากรองค่ะ กรองเอาเนื้อกับเม็ดเขาออก เราจะเอาแต่น้ำค่ะ น้ำที่ได้จะออกสีแดงหน่อยนะคะ เพราะว่าแม่ชมได้ใช้ผลสุกเยอะนั่นเองค่ะ ใครไม่ต้องการให้น้ำแดงก็ใช้ผลดิบเยอะ ใครต้องการให้น้ำออกมาแดงสีสวยก็ใช้ผลสุกเยอะค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมดื่มแล้วค่ะ น้ำผลไม้จากมะม่วงหาวมะนาวโห่ สูตรนี้เพื่อสุขภาพ ไม่ขมและวิตามินซีอยู่ครบด้วยค่ะ ลองนำสูตรนี้ไปลองทำทานกันดูนะคะ สำหรับท่านไหนที่ต้องการน้ำผลไม้ดื่มเพื่อสุขภาพ และแม่ชมก็คอนเฟิร์มว่าสูตรนี้ไม่ขมแน่นอนค่ะ แถมวิตามินซีอยู่ครบด้วยนะคะ สูตรนี้ของแม่ชมถูกใจพ่อบ้านนะคะ เป็นเมนูน้ำผลไม้เพื่อสุขภาพของเขาได้เลยค่ะ แม่ชมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แม่ชมในการทำคลิปดีๆออกมาอีกนะคะ สวัสดีค่ะ